วันนี้ตองกำลังจะได้มีลูกสาวคนใหม่จริงๆแล้วค่ะทุกคนเย้รูปแรกที่ตองเห็นจูเนียร์ก็คือรูปนี้นะคะ แบบถูกชะตาเลย มัดจำตอนนั้นเลยแบบทุกอย่างรวดเร็วมาก ก็ทำธุระอะไรของตัวเองให้เสร็จแล้วก็ออกทางด้านบนได้เลย จริงๆมันเป็นของหมาหรือเปล่าตองไม่แน่ใจเนี่ย มันมีเสียงด้วยคุณหนูมากติดสติกเกอร์ตรงนี้ก็นี่น่ารักเพราะว่าฉันเห่อะมากยอมรับนะจุดๆนี้ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับตองในคลิปนี้นะคะคลิปนี้กลับมาแล้วกับบรรยากาศภายในห้องเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือนี่ค่ะคอนโดแมวนั่นเองใช่แล้วนะคะตองกำลังจะเลี้ยงแมวหลังจากที่ขออนุญาตพ่อกับแม่มานานมากวันนี้ตองกำลังจะได้มีลูกสาวคนใหม่จริงๆแล้วค่ะทุกคนเย้ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะขอแนะนำตัวลูกสาวก่อนเลยแล้วกันนะคะน้องชื่อว่าน้องจูเนียร์นะคะเป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ตอนนี้อายุได้ประมาณ1เดือนกว่าๆแล้วนะคะแต่ว่าตองยังรับมาไม่ได้ต้องรอให้น้องแข็งแรงแล้วก็ฉีดวัคซีนก่อนนะคะก็ประมาณ2เดือนนับจากวันนี้ไปก็อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะแต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยพร้อมมานานแล้วแล้วพร้อมมากแล้วถ้าคนที่ติดตามตองจาก Twitter หรือว่า IG นะคะก็จะเห็นว่าตองอัพรูปน้องบ่อยมากเพราะว่าคุณพี่เจ้าของอะค่ะเขาส่งคลิปวิดีโอมาให้ตองทุกวันเลยแบบน่ารักมากๆนะคะแล้วก็จะมีคนถามมาว่าตองซื้อน้องแมวมาจากฟาร์มไหนหรือว่าที่ไหนนะคะตองไม่ได้ซื้อมาจากฟาร์มนะคะคือวิธีหาก็คือ search หาใน Facebook เลยก็จะเป็นกลุ่มแบบคนรักแมวหาแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์อะไรเงี้ยชมรมคนรักแมวอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีกลุ่มแล้วเราก็เข้าไปจอยแล้วเหมือนแบบมันจะมีคนโพสต์ว่าตามหาน้องแมวพันธุ์นี้พันธุ์นี้ลักษณะแบบนี้แบบนี้ก็จะมีคนมาเม้นพึบๆๆๆขายหรือว่าน้องอยากโบกรถโรงเรียนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เข้าไปติดต่อพี่เขาได้อะไรประมาณนี้ก็เลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วก็เจอน้องคนนี้รูปแรกที่ตองเห็นจูเนียร์ก็คือรูปนี้นะคะแบบถูกชะตาเลยในรูปเนี้ยน้องจูเนียร์ประมาณ ไม่ถึงเดือนประมาณ20กว่าวัน25-26วันตองก็เลยรีบทักไปหาพี่เขาแล้วก็เหมือนแบบขอดูรูปเพิ่มเติมแล้วพี่เขาก็ให้วิดีโอคอลเลยก็โอเคนะคะแล้วก็มัดจำตอนนั้นเลยแบบทุกอย่างรวดเร็วมากหลังจากที่เราได้แบบรู้แล้วว่าเราจะต้องมีแมวเราชีวิตเราจะต้องเลี้ยงแมวจริงๆแล้วเราก็เลยแบบหาข้อมูลหลายๆอย่างว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ามือใหม่มากๆไม่เคยเลยแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆมาหลังจากนั้นก็คือกดซื้อของแบบเยอะมากนะคะแล้วก็ทุกอย่างพร้อมมากตอนนี้จะบอกว่าเวอร์ชั่นที่จัดห้องตอนนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่นแรกนะจะมีการขยับขยับนู่นขยับนี่แบบจัดห้องเพื่อให้คนกับแมวมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วห้องสวยแล้วก็มีคนถามถึงราคานะคะว่าตองซื้อน้องมาในราคาเท่าไหร่ความจริงแล้ว rate ของแมวสกอตติชก็จะประมาณ 10,000 ถึง 20,000 30,000 40,000 ว่าไปแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะถ้าเป็นฟาร์มก็จะราคาหลัก 20,000 up 30,000 อะไรก็ว่าไป แต่ว่าต้องซื้อมาในราคา rate ประมาณหมื่นต้นๆ เขาจะเรียกว่าเป็น rate โรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนเอกชนอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลก็จะประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะคะ ถ้าเป็นเอกชนก็จะสูงขึ้นไปกว่านั้น แล้วถ้าเป็นแมวนำเข้าก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะ ตองได้น้องจูเนียร์มาในราคา 12,500 บาทนะคะ ก็เป็น rate ที่พอรับได้ แล้วก็รวมกับของต่างๆ ที่ตองเตรียมให้น้องก็ต้องใช้เงินประมาณแตะ 20,000 ประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็มี room tour กรุบๆมาให้ดูนะคะ ว่าตองจัดห้องใหม่เป็นยังไงบ้าง แล้วของที่ซื้อมาต่างๆ เพื่อจะรอรับน้องจูเนียร์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างมากมายแค่ไหนนะคะ เพราะว่าฉันเห่อมากยอมรับนะจุดๆนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มุมนี้ก่อนเลยนะคะ ตอนแรกมุมนี้จะเป็นโต๊ะทำงานใช่ไหมคะ แต่ว่าตองได้ย้ายออกไปมุมอื่น แล้วก็วางเป็นห้องน้ำแมวไว้ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำที่ตองเลือกมานะคะ ก็จะเป็นแบบปิดแบบนี้นะคะ คือน้องสามารถที่จะผลักเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำธุระอะไรของตัวเองให้เสร็จ แล้วก็ออกทางด้านบนได้เลย เพราะว่าอันนี้มันดันออกไม่ได้นะคะ ต้องออกทางด้านบน แล้วด้านบนมันก็จะมีตะแกรงเหมือนเป็นที่ล้างเท้าให้เวลาเหมือนทรายติดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะหล่นกลับลงไปโดยที่มันไม่เลอะออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเปลี่ยนทรายแมวหรือตักขี้แมวเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะดึงตรงนี้ออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดขึ้นมาให้มันยุ่งยากนะคะ อันนี้ต้องว่ามันสะดวกดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เลือกแบบโดม เพราะว่ามันน่าจะเก็บกลิ่นได้ดี แล้วก็เก็บความแบบสกปรกอะไรเงี้ยได้ ส่วนพรมดักทรายแมวตรงนี้นะคะ ก็ป้องกันการเลอะเทอะอีกชั้นหนึ่งเวลามีทรายติดเท้ามา มันก็จะหล่นอยู่ตามรูนี้นะคะ แล้วก็มันจะมี2ชั้น เราสามารถที่จะยกออกมาแล้วก็เทกลับเข้าไปในกระบะทรายได้เหมือนเดิมค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่ย้ายมาจากหัวเตียง ชั้นนี้ก็จะเอาไว้เก็บของน้องแมวต่างๆ ที่หยิบจับได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กวาดอันเล็กๆนะคะ ไว้ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ เวลาทรายมันเลอะเทอะออกมา แล้วก็ตะกร้านี้นะคะ ตองว่าอาจจะใส่เป็นพวกอาหารแมวหรือขนมแมวอันเล็กๆนะคะ ส่วนชั้นสุดท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกที่ตองเตรียมไว้เวลาน้องแมวตัวเลอะหรือว่าเช็ดตัวก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นถุงนะคะ เวลาที่เราเก็บขี้แมวเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงถุงอันนี้มันจะเป็นใบเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปทิ้งได้เลย ทีนี้เรามาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นตู้เอาไว้เก็บของ เริ่มที่อันนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาเอาไว้หยดใส่น้ำดื่มให้น้องกินนะคะ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะสามารถป้องกันหินปูนได้ แล้วก็ ป้องกันกลิ่นปากของน้องได้ด้วยนะคะ ต่อไปกระปุกนี้นะคะก็จะเป็นสำลีนะคะ เอาไว้เช็ดขี้ตา เช็ดน้ำตาคราบน้ำตา เช็ดหูต่างๆได้นะคะ เป็นสำลีกลมๆอยู่ด้านใน แล้วก็ใช้คู่กับอันนี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาที่หยดในสำลีเพื่อที่จะเช็ดคราบน้ำตา เช็ดคราบในหูต่างๆนะคะ คือจริงๆสำลีมันก็โอเคแล้วแหละ แต่ว่าเราก็กลัวจะไม่สะอาดนะคะ ก็เลยเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ต่อไปอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาหยอดหู ไว้สำหรับทำความสะอาดป้องกันเชื้อต่างๆนะคะ ป้องกันแบคทีเรียนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็หยอดเข้าไปเลย แล้วก็คึงหูนะคะ เท่าที่อ่านมาวิธีใช้มันก็คือแบบประมาณนั้นนะคะ ก็จะทำความสะอาดได้ลึกกว่าการใช้สำลีเช็ดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแชมพูอาบน้ำแห้ง เอาไว้สำหรับเวลาตัวเลอะหรือว่าออกไปข้างนอกมาหรือออกไปไหนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถที่จะชโลมเข้าไปแล้วก็แบบเช็ดเช็ดเช็ดได้เลย โดยที่ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวลองใช้ดูว่ามันจะ work ไหม ถัดลงมาชั้นที่2นะคะ ก็จะเป็นทิชชู่เปียกอีกเหมือนเดิมเอาไว้เวลาหยิบจับได้ง่ายบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่แปรงขนนะคะ อันนี้คือเวลาแปรงแล้วขนมันก็จะติดอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถที่จะกดเพื่อที่จะดันขนตรงนี้ออกมาได้ หยิบออกมาเก็บหรือว่าทิ้งได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บแล้วก็ที่ตะไบเล็บแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่รูดขนแมวเวลาติดเสื้อติดที่นอนต่างๆ เอาไว้ทำความสะอาดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสำลี เอาไว้ใช้คู่กับน้ำยาเช็ดหูนะคะทำให้เช็ดหูได้ลึกขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นนะ ชั้นล่างสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชามอาหารของน้องนะคะ ก็จะมีเป็นชามแบบที่เป็นเซรามิกแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่พวกอาหารเปียกหรืออาหารที่ให้เป็นมื้อนะคะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เอาไว้วางพวกอาหารเม็ด หรืออาหารที่เอาวางไว้ตลอดสูงประมาณนี้ แล้วก็เอียงประมาณนี้ทำให้น้องเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการกินไม่สำลักแล้วก็กินง่ายนะคะและกล่องนี้นะคะก็คือน้ำพุแมว ซึ่งตองแกะออกมาลองเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็แบบประกอบยาก แล้วมันยังไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าการใช้น้ำพุแมวเนี่ยจะทำให้แมวเนี่ยกินน้ำได้เยอะขึ้นนะคะทำให้สุขภาพดีด้วย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นที่รองซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะคะ เอาไว้รองน้ำพุเวลาใช้เนี่ยมันจะได้ไม่เลอะเทอะเวลาน้องกินน้ำแล้วหกออกมานะคะ จะได้ทำความสะอาดง่าย ในส่วนของมุมหัวเตียงนะคะ จะเห็นได้ว่าตองได้ย้ายโต๊ะทำงานมาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนแรกห้องน้ำแมวมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันใกล้หัวเตียงเกินไปไหม มันเป็นที่ที่เรานอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย concern ถึงเรื่องความสะอาดแล้วก็กลิ่นต่างๆ ก็เลยย้ายน้องไปไว้ทางนั้นนะคะ ส่วนของมุมตรงนี้นะคะ ก็จะมีเบาะนอนของน้องจูเนียร์นะคะ แล้วก็ตุ๊กตาเน่าที่น้องอากาเซ่ส่งมาให้นะคะ แล้วก็ตุ๊กตาเน่าอีกตัวหนึ่งไว้ของเล่นเอาไว้ให้น้องกัดเล่นนะคะ จริงๆมันเป็นของหมาหรือเปล่าตองไม่แน่ใจเนี่ย มันมีเสียงด้วยแต่ว่า แมวก็อาจจะชอบเอาไว้ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ ส่วนมุมโต๊ะทำงานก็มีการจัดใหม่นิดหน่อยนะคะ ย้ายโคมไฟมาไว้ตรงนี้เพื่อว่าจะได้มีแสงสว่างตอนกลางคืนมากขึ้น มีแสงสว่างตอนทำงานมากขึ้นนะคะ ลิ้นชักชั้นล่างสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของจูเนียร์ทั้งหมดเลย จะมีเป็นผ้าเอาไว้รองเวลานอนหรือว่าอาจจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีปลอกคอต่างๆนะคะ ที่เตรียมไว้ก็จะเป็นปลอกคอปอมๆแบบนี้ แล้วก็จะมีปลอกคอที่เป็นกระดิ่งรูปไข่ดาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นเหมือนเป็นผ้าลูกไม้ อันนี้ดูแบบคุณหนูมาก ไม่รู้ว่าน้องจะยอมใส่หรือเปล่า แต่แม่ซื้อมาไว้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไม้ตกแมวต่างๆ นี่เตรียมไว้ของเล่นน้องนะคะ ก็จะอยู่ในโซนตรงนี้ และสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดแมวครับผม นี่นะคะต้องสั่งมาในราคาประมาณ 800 กว่าบาท ซึ่งก็ไม่ได้แพงมากเกินไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคอนโดตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีตัวที่ยกขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีแค่เป็นไม้แผ่นๆเรียบๆเฉยๆ แต่ว่าพ่อตองอะค่ะก็ได้ช่วยทำอันนี้ให้นะคะ เป็นขอบเวลาน้องขึ้นมานอนจะได้พิงได้หรือว่าเท้าได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันทำให้2อันเลยนะคะ เป็นขอบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวผู้ห้อยเอาไว้ให้น้องแบบเขี่ยเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องเอาไว้ให้น้องเข้าไปนอนเล่น แล้วก็ติดสติกเกอร์ตรงนี้ก็เป็นพ่อตองตัดให้เหมือนกันนะคะโหยเห่อหลานมาก ล่างสุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเป้นะคะ นิ่มๆ เอาไว้ให้น้องนอน ไม่รู้ว่านางจะเล่นหรือจะชอบไหมนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นของเล่นที่ตองเตรียมไว้ให้ ซึ่งจูเนียร์ชอบมาก พี่ที่เป็นเจ้าของเวลาเขาส่งคลิปมาจะเห็นจูเนียร์เล่นอันนี้บ่อยมาก หวังว่ามาแล้วนางจะชอบนะ และมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ของที่เห็นอยู่ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นของที่จะเอาไว้ใช้ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นที่เอาไว้ลับเล็บแมวเวลาแมวเขาแบบข่วนๆจะได้ไม่มาข่วนเฟอร์นิเจอร์เราเสียหายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเซตชามอาหารอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ2ช่อง ช่องหนึ่งไว้ใส่อาหาร อีกช่องหนึ่งเอาไว้ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ยกสูงเหมือนเดิมนะคะ เหมือนของที่อยู่ด้านบนเลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแผ่นรองเอาไว้รองกันมดกันแมลงได้นะคะ เวลาที่เทอาหารทิ้งไว้มดมันจะได้ไม่ขึ้นนะคะ จริงๆก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน อยากรู้ว่ามันจะไม่ขึ้นจริงไหม ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกระบะทรายที่เอาไว้ใช้ชั้นล่างนะคะ เป็นแบบเปิดแบบนี้เลย แล้วก็มีพรมดักทรายแมวอันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็คือกรงใส่น้องแมวนั่นเองนะคะกรงหิ้วอันนี้แบบน่ารักมากเลยอ่ะ ต้องเห็นคนเกาหลีใช้แล้วแบบอยากได้ก็เลยซื้อตาม อันนี้แบบน่ารักมากเลย สีเป็นสีน้ำตาลสีครีมแบบนี้นะคะ เวลาเปิดก็กดแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไป นี่ เวลาจะไปฉีดวัคซีนหรือว่าจะพาออกไปข้างนอก หรือว่าวันที่ต้องไปรับเขานะคะ ก็จะเอาอันนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าปูด้านล่างไป นี่น่ารัก และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ตองเตรียมไว้ให้จูเนียร์นะคะ ถ้าเกิดใครดูแล้วอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีตรงไหนที่ตองยังไม่ได้ซื้อหรือขาดหรือว่าจำเป็นเนี่ย คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นพวกอาหารแมว แล้วก็อาหารเสริมวิตามินขนมแมวต่างๆนะคะ ที่ยังไม่ได้ซื้อ ก็คือคิดว่าจะทยอยซื้อ เพราะว่าจะทยอยให้น้องลองกินแต่ละยี่ห้อแต่ละรสดูว่าน้องจะชอบแบบไหน กลัวซื้อมาแล้วน้องไม่ชอบมันจะทำให้เสียของได้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ขาดก็คือทรายแมวก็เหมือนกันก็จะซื้อมาอย่างละนิดละหน่อยก่อน แล้วก็ค่อยๆลองว่าน้องจะชอบแบบไหนกินแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ช่วงนี้ก็เริ่มขับรถตระเวนหาคลินิกสัตว์โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเตรียมหาไว้ แล้วก็ร้านขายอาหารสัตว์อะไรต่างๆ ก็เตรียมหาไว้เนิ่นๆนะคะพร้อมมากแล้วแม่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อยากให้ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ารับรองว่าน้องจูเนียร์มาแน่นอน เราไปรับจูเนียร์พร้อมๆกันนะคะทุกคน วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย